สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ นั่นก็คือ เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูป HottaPlus ขิงผสมเห็ดสกัดนะครับ นี่นะครับซองใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ มีซองเล็กทั้งหมดสิบซอง แต่ละซองก็น้ำหนักเจ็ดกรัมนะครับ ผลิตโดยบริษัท New Concept Product จำกัด ส่วนประกอบภายในซองนะครับ มีน้ำขิง สารสกัดจากเห็ดหลินจือ สารสกัดจากเห็ดชิตาเกะ สารสกัดจากถั่งเช่า และก็มีวิตามินซี วิตามินอี แต่งกลิ่นเลียนธรรมชาติ วัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล ไม่มีน้ำตาล และก็ให้พลังงานต่ำนะครับ ฮอทต้าแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับชงร้อนนะครับ คราวนี้เราก็จะชงร้อนให้ดูนะครับ ขิงฮอทต้าหนึ่งซองเจ็ดกรัมนะครับ น้ำร้อนแบบจัดๆนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หอมน่าทานเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ สรรพคุณของขิงนะครับ มีวิตามินอ ี มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ และก็มีวิตามินซีด้วยนะครับ ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจนนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ